สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารพันศาสตร์นะคะ รายการที่จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนักพยากรณ์นะคะ มาทำนายดวงให้กับคุณผู้ชมค่ะ พร้อมกับเคล็ดลับแนะแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ด้วยนะคะ และวันนี้ช่วงแรกต้องบอกได้เลยว่าเป็นช่วงที่พิเศษเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นักพยากรณ์ของเรานะคะ หรือว่าอาจารย์ของเราเนี่ยจะมาทำนายดวงเกี่ยวกับคู่แท้นะคะ ประจำวันเกิด ขอพบกับอาจารย์โอมมหามนตราค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
แหมเจอเจอกันทุกวันพุธนะคะ อาจารย์
ยินดีมากแล้วก็วันนี้นะ
<laughs> ค่ะ
เราอ่ะจะได้รู้เลยว่าคู่แท้ของเราเน่ะเป็นใครแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราเกิดวันไหนล่ะคู่แท้ของเราเนี่ยก็แตกต่างกันไป
อ่า ค่ะ
ตามวันเกิดน้องขวัญ
อ๋อ ก็คือจะแตกต่างออกไปแต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อาจารย์ต้องขออนุญาตค่ะ ถามถึงเรื่องที่เราตั้งอยู่ตรงบนตัวนี้นะคะ อาจารย์อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อือฮึ อ่ะอย่างด้านนี้นะที่เราเห็นกันอยู่ตระหง่านเนี่ยนะเป็นลักษณะเหมือนกะลามะพร้าวที่วางอยู่คู่กันที่จริงไม่ใช่กะลามะพร้าวธรรมดาแบบนี้เรียกว่ากะลาตาเดียว
อ่า ค่ะ อ๋อกะลาตาเดียว
นะ ปกติเลยนะกะลาที่เป็นกะลามะพร้าวที่ใช้แกงกินกันน่ะ
อ่า
จะมีทั้งหมดนะประมาณสองตาหนึ่งปากอ่า
สองตาหนึ่งปาก
แต่ว่าถ้าเกิดว่ากะลามะพร้าวใดอ่ะที่มีตาอยู่ตาเดียวนะอาจจะมีปากเดียวลักษณะแบบนี้เนี่ยในพันต้นน่ะจะเจอสักลูกหนึ่ง
อ๋อ
ถือว่าเขาเรียกเป็นของทนสิทธิ์คือมีพลังตามธรรมชาติเมื่อเอาของที่พลังแบบนี้
อืม
มากๆอยู่แล้วมาลงรูปพระราหูซึ่งช่วยพลิกดวงกลับดวง
ค่ะ
แล้วก็มาทำการผูกดวงชะตาเคยได้ยินคำว่าผูกดวงไหม
ผูกดวงค่ะเคยได้ยินค่ะอาจารย์
บางคนบอก ไปดูหนังมาเยอะนะ
อืม
ผูกดวงนี่คือเอาหุ่นมาผูกกันนะที่จริงไม่ใช่นะการผูกดวงคืออย่างนี้พวกเราดูด้านหลังของกะลาตาเดียวเนี่ยจะมีช่องสิบสองช่องเรียกว่าจักรราศีการผูกดวงคือการคำนวณดวงชะตาเอาดวงเนี่ยมาลงลงไปแล้วก็วางคู่กันแบบนี้
อืม อืม
ให้ดวงทั้งความรักทั้งสองคนน่ะคู่กันไปซึ่งเป็นการเสริมดวงชะตาคู่รักชั้นสูงซึ่งมีมาแต่โบราณ
อ๋อ อืม ค่ะ
โบราณเนี่ยนะบ้านคหบดีเจ้านายใหญ่โตถ้าเกิดมีลูกมีหลานแต่งงานออกเรือนเนี่ยเขาจะหากะลาตาเดียวแบบนี้
อืม อืม อืม
ให้อาจารย์ให้พระเกจิที่เคารพเนี่ยนำไปผูกดวงเอาไปบูชาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของรักคู่กันทั้งเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็การเงินการทอง
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ก็คือสามารถเอาไปผูกดวงคู่กันได้ อันนี้แตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
อ่ะ
หรือว่าเหมือนกัน
สองสองโลกเนี่ยคู่กันอ่ามีลักษณะคู่คู่กันก็คือชายและหญิง
อ๋อคู่กัน อืม ค่ะ
ชายหนึ่งโลกหญิงหนึ่งโลกไม่ว่าจะเป็นสมัยนี้จะเป็นชายชายหญิงกันแล้วแต่ขอให้เป็นรักที่คู่กันอ่ะการผูกดวงคู่กันเสริมดวงชะตาชั้นสูงอ่ะ
ค่ะ อืม อืม อืมค่ะ
อาจารย์ก็จะทำการผูกดวงชะตาให้แล้วก็ให้พวกเราเอาไปบูชา
อ๋อ แล้วลายแล้วลายที่สลักอยู่คือมี
ลวดลายที่สลักสังเกตโดยจะเป็นพระราหูพระราหูทำไมถึงต้องเอามาลงในกะลาตาเดียวตำราท่านว่านะเป็นวัตถุที่ลงพระราหูแล้วเนี่ยจะส่งพลังท่านมากที่สุดด้วยสีสัน
อืม ค่ะ
ด้วยพลังที่ทำให้ มีความเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็พลิกดวงกลับดวงเนี่ยจะเสริมทำให้ดวงคู่รักสองคนนะเคยไม่ได้ยินแบบเคยได้ยินคำว่าดวงตกไหม
ค่ะ เคยได้ยินค่ะอาจารย์
ถ้าเกิดว่าคนหนึ่งดวงจะตกจะตกอีกคนจะค้ำคูณขึ้นมาได้ดังนั้นเนี่ยสองคนเนี่ยเคียงคู่กันไปเนี่ยดวงเนี่ยจะไม่มีตกปีไหนที่เขาว่าจะปีชงอีกคนหนึ่งจะคอยอุ้มกันตลอด
อ๋อ อืม อ๋อคอยช่วยกัน
ถึงแม้ว่าจะไปตกชงแต่ว่าลักษณะของพระราหูจะอุ้มดวงนี่คือการเสริมดวงความรักชั้นสูงเอามาให้ดูเป็นวิทยาทาน
ค่ะ อ๋อเป็นวิทยาทานนะคะวันนี้ โอ้โห เป็นบุญมากเลยนะคะ ที่ได้เห็น หนูก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะอาจารย์กะลาใบเดียว
นี่คือของแท้เลยอะกะลาตาเดียวนะเออ
นี่คือ กะลาตาเดียว อ่ะ แล้วอันนี้นะคะอาจารย์คะ
เอ้าพวกเราเนี่ยเคยไปไหมไปตามวัดเนาะเราจะเห็นผู้คนจูงมือกันไปอ่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เขียนชื่อนะใส่ใบโพบ้างอ่าใส่ใส่แผ่นยันบ้าง
อืม อ๋อ ค่ะ
แล้วก็น้อมสักการะขอเอาไปหล่อพระร่วมกันขึ้นชื่อว่าทำบุญร่วมกัน
อืม อืม ค่ะ
แต่การทำแบบนั้นเนี่ยก็จะได้เรื่องของ วัตถุที่มาทำให้ผู้คนกราบไหว้คือไปหล่อเป็นพระใช่ไหม
อ๋อ
อาจารย์คิดว่าเอางี้ดีกว่านะลงชื่อสกุลคู่กันเลยนะ
อืม
หนึ่งคนกับอีกหนึ่งคนแล้วก็ใส่กรอบทองสวยงามแบบนี้เขาเรียกว่ายันคู่รักมหาเศรษฐี
ค่ะ
คือลงให้มีความรักความสัมพันธ์ลงให้มีเรื่องของโชคลาภเงินทองอยู่คู่กันไป
อืม อืม
แล้วก็ปลุกเสกแล้วก็ส่งไปให้เราพวกเราเนี่ยเพื่อตั้งวางบูชาแบบนี้
ค่ะ อืม
ไม่ว่าคนที่คิดว่าเออ เพิ่งแรกเจอกันไม่รู้ว่าเอ๊ะระยะยาวจะเป็นยังไง
ค่ะ
ลองแบบทำยันคู่รักมหาเศรษฐีก่อนแต่ถ้าใครอยู่ด้วยกันเนี่ยหนึ่งปีสองปีห้าปีเอ๊ะคิดว่าเริ่มมั่นใจแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
จะผ่อนบ้านผ่อนรถด้วยกัน <laughs> จะมีลูกด้วยกันจะมีอนาคตร่วมกันก็เปลี่ยนมาเป็นเสริมดวงชั้นสูงแบบกะลาตาเดียวก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้คือตัวอย่างของการเสริมดวงความรักทั้งสองรูปแบบ
อ๋อ อื ม ตัวอย่าง อ่ะ โอเคค่ะอาจารย์ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่ารู้ไปประมาณคร่าวๆแล้วนะคะสำหรับของที่อาจารย์ได้นำมาให้เราได้เห็นในวันนี้นะ อ่ะ ส่วนเดี๋ยวเรามาเริ่มในเรื่องคู่แท้ดีกว่าค่ะอาจารย์ อยากรู้แล้วค่ะ
ความรักมันจะลงโลก
ใช่
นะบางคนบอกที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์แต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าอืมจะลองสักตั้งก็ลองมาฟังดูนะ
ค่ะ
แต่ละวันเกิดเนี่ยคุณสมบัติของตนเองและสิ่งที่จะมาคู่ตนเองต่างกันไปเริ่มจากคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยนะคนเกิดวันจันทร์นะในบรรดาเจ็ดวันเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนมากที่สุดนะเราอาจจะเคยเห็นใครที่รู้สึกหน้าทนุถนอมนะเวลาพูดจาทีนึงต้องตั้งใจฟังเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะพูดเบาๆพูดช้าๆนะดังนั้นลักษณะของคนที่เกิดวันจันทร์จะดึงดูดเอาคนที่มีความเขาเรียกนะมีความเป็นเป็นผู้นำเข้ามาเพราะว่าเหมือนกับอยากจะเข้ามาดูแลทนุถนอมคนบางคนวันจันทร์ก็เป็นคนแกร่งนะลึกๆแล้วคนวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่ใจแข็งแต่ว่าลักษณะภายนอกดูนุ่มนวลอ่อนโยนดังนั้นเนี่ยจะเป็นลักษณะของดึงดูดของคนที่อยากจะเข้ามาแล้วก็คอยอบอุ้มดูแล
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
คนวันจันทร์นะนะถ้าสมมติเป็นคนรักกับคนวันอาทิตย์อ่าก็จะเป็นลักษณะของเป็นผู้ตามที่ดีคือคนวันจันทร์เนี่ย
ค่ะ
เป็นคนที่ ดูเหมือนข้างนอกจะอ่อนนะแต่ข้างในแข็งแต่ด้วยความที่บุคลิกลักษณะคนวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่
อืม
ยอมปรับตัวเข้าหาคนที่คนอาทิตย์เป็นคนกล้าแกร่งพออยู่กับคนวันจันทร์น่ะจะมีความรู้สึกว่ามันเติมเต็มกันดีงั้นคนวันจันทร์พออยู่กับคนวันอาทิตย์ถ้าวันจันทร์นะรู้จักวางบทบาทให้ตนเองรู้สึกว่าอ่ะยอมให้เขาก้าวนำสักก้าวหนึ่งให้เขาภูมิใจแล้วตัวเองเป็นผู้ตามที่ดีนะแบบนี้ราบรื่น
อืม ค่ะ
แต่มีแม้วันจันทร์บอกฉันขอนำก็อาจจะเหมือนกับว่าเหนื่อยออกแรงกันหน่อยดังนั้นเป็นคำแนะนำเนาะ
อืม ค่ะ
ถ้าวันจันทร์อยู่กับอาทิตย์เนี่ยก็เหมือนกับว่าลองให้เขานำจันทร์อยู่กับจันทร์เป็นไงโอ้โหแล้วเราเคยเห็นคนใส่เสื้อคู่ไหม
อ๋อ อาใช่
<laughs> แบบ
เยอะเลยค่ะอาจารย์
ใส่เสื้อคู่แล้วก็ชอบเอามือมาทำเป็นหัวใจ
หัวใจ หัวใจ
<laughs> อันเนี้ยเป็นความน่ารักของคนที่เกิดวันจันทร์ด้วยกันจะเขาเรียกมุ้งมิ้งอ่าทำอะไรเนี่ยจะมีความน่ารักมากที่สุดบางคนอายุมากแล้วนะแต่น่ารัก
อืม ค่ะ อืม อืม
เกาะมือจูงกันไปเราจะเห็นว่าคู่รักวันจันทร์จะเป็นคู่รักที่มีความอ่อนโยนซึ่งกันและกันซึ่งอยู่ด้วยกันดี
ค่ะ
แต่ระวังข้อหนึ่งคือเนื่องจากคนวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่ลงรายละเอียดในเรื่องของความเป็นห่วงเป็นใยซะเยอะนั้นมีแนวโน้มสูงนะ
อืม
ใครที่มีเพื่อนพี่น้องโดยเฉพาะคนรักที่เกิดวันจันทร์แสดงความยินดีด้วยคุณกำลังมีแฟนที่ขี้หึงที่สุดในบรรดาเจ็ดวัน <laughs> ดังนั้นมันเหมือนกับว่าถ้ามีอะไรนิดนึงที่เขารู้สึกไม่สบายใจเขาอาจจะกังวลเยอะดังนั้นถ้าวันจันทร์ต่อวันจันทร์เนี่ยต้องหมั่นเขาเรียกว่าให้ความมั่นใจกันเลยกันนะถึงจะดี
โอ้โฮ ค่ะ อ๋อ เชื่อใจกัน
ใช่แต่จันทร์กับอังคารนี่สนุกนะขวัญ
จริงเหรอคะ?
ถ้าจันทร์นะฝั่งหนึ่งนะ อังคารฝั่งหนึ่งนะโอ้โห
อืม
มันจะเป็นเหมือนหนังที่มันตื่นเต้นเร้าใจ
อืม
คือวันจันทร์เนี่ยเขาชอบอะไรที่มันเงียบเชียบเรียบร้อยเรียบเรียบง่ายๆเน้นความปลอดภัย
ค่ะ
อังคารบอกไม่ได้สิชีวิตมันต้องมีลุ้นมีเสี่ยง
อ๋
เดี๋ยวอังคารบอกเดี๋ยวเราพากันไปสถานที่ไปทำอะไรที่แบบเสี่ยงๆขับรถเร็วอะไรล่ะทำอะไรที่มันรู้สึกว่าชีวิตมันมันตื่นเต้นเร้าใจคนวันจันทร์เขาจะบอกเฮ้ยเบาๆหน่อยหายใจไม่ทันมีความรู้สึกว่าว่าไม่ชอบอะไรที่มันแบบเสี่ยงมากเกินไป
อ ค่ะ อืม <laughs> เอ่อหวาดเสียวอืม
เราสังเกตนะคนวันจันทร์เราลองมีเพื่อนพี่น้องหรือคนรักกันแล้วแต่เราลองไปดูเขาจะพยายามทำอะไรที่ค่อนข้างปลอดภัยมากกว่าจะไปทำอะไรเสี่ยงๆดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอังคารอยู่กับจันทร์ก็ลดลาวาศอกเรื่องเรื่องของความตื่นเต้นลงหน่อยนึง
อืม ค่ะ อา
จันทร์อยู่กับพุธอันนี้เนี่ยตำราท่านว่านะ คือวันจันทร์กับพุธเนี่ยเป็นเหมือนคู่ที่เข้าขากันดีเหลือเกิน
ค่ะ
นะจันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์เอออันนี้เป็นเป็นคำเรียกนะจริงๆก็คือว่าไงว่าตามกันคู่นี้อยู่ด้วยกันแล้วค้าขายดีนะพูดจากันเนี่ย
อืม
ต่อกันก็หวานแหววถ้าค้าขายนี่ก็ร่ำรวยซึ่งกันและกันจันทร์กับพฤหัสบดีมักจะพ่อแง่แม่งอนคล้ายๆกับว่าชอบที่จะขัดใจกันนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
จันทร์กับศุกร์เนี่ยใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันเยอะ
อ๋อ
เห็นถ้าเกิดว่าใครใครเกิดวันจันทร์ฝั่งหนึ่งแล้วศุกร์ฝั่งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ก็มีแนวโน้มสูงว่าจะเป็น
อืม
คู่ที่ใช้ความเขาเรียกว่าพอใจถูกใจขึ้นนำก่อนดังนั้นใช้เหตุผลกันบ้างก็ได้
อืม ค่ะ
บางทีมันอาจจะไม่ต้องตามอารมณ์อย่างเดียวแต่ว่า
อืม
ตั้งกฎระหว่างกันอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเบรกสามอาจารย์จะบอกวิธีในการปรับเข้าหากันในทุกๆคู่ด้วย
ค่ะ อืม
จันทร์กับเสาร์ชอบฝืนใจกันเพราะว่าเสาร์เนี่ยเขาชอบนิ่งๆไม่ชอบไม่ชอบให้จันทร์เขาลงรายละเอียดเยอะแต่จันทร์บอกเราก็เป็นห่วงนะบางทีมีไหมเป็นห่วงนะว่า
อืม
กินข้าวหรือยังเสาร์บอกเออไม่ไม่อยากกินข้าวอยากทำงานไม่ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเสาร์ก็จะรู้สึกว่าทำไมจันทร์โอ้โห
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืม
ทำไมมาคอยเซ้าซี้จังแต่ในขณะที่ในขณะที่จันทร์บอกทำไมไม่เห็นค่าเราเลย
อาน้อยใจ
นั่นแหละอันนี้คือวันจันทร์นี่ยกตัวอย่างนะ
ค่ะ
ลองไปต่ออังคารได้ไหม
ได้เลยค่ะอาจารย์
อังคารนี้เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าค่อนข้างที่จะดุเดือดเร้าใจ
อืม
คนที่ชอบแบบสมมติว่า ผู้ชายแน่นอนผู้ชายอังคารนี่เป็นผู้ชายที่ชอบห้าวๆอยู่แล้วแต่ถ้าผู้หญิงอังคารเป็นผู้หญิงแมนๆจะเอาไงก็ว่ามา
อืม อา
พูดเราแบบบางทีเจอผู้หญิงอังคารยังรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงเท่ๆนะ
เท่
แต่ถ้าเกิดว่าอังคารเป็นแฟนกับอังคารเองเนี่ยสนุก
อืม
เคยเห็นแฟนกันแบบกอดคอกันไปไหมไปไหนไปกัน
ไปไหนไปไหนไปกัน
คือดูเหมือนเพื่อนซีอ่าถ้าเกิดคู่รักมันอังคารด้วยกันเหมือนเพื่อนซีจะเป็นชายหญิงก็แล้วแต่ถ้าอังคารกับพุธเนี่ยเนื่องจากพุธเนี่ยเป็นคนที่มีวาจาเนี่ยที่ไม่ค่อยยอมใครนะถ้าว่าตามตรงนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คือใครมาง้างเนี่ยพุธเป็นไงนะพุธต้องต้องสักหน่อยหนึ่งนะเออ
ขัด ขัดเลย
ที่ถ้าเกิดว่าอังคารเนี่ยเข้ามาหาพุธเนี่ยแล้วอังคารพูดแบบเอ๊ะบางทีเอ๊ะมาเรื่องพุธอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแบบนี้ ต้องสักหน่อยหนึ่ง
ไปเข้า
<laughs> บางบางทีมันก็เลยเหมือนเหมือนกับว่าอังคารกับพุธอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ต้องลดราวาศอกหรือว่าตกลงกันเรื่องคำพูดคำจา
<chuckles> ยาก อืม ค่ะ
จะดีขึ้น
อืม
อังคารกับพฤหัสบดี มีเงื่อนไขข้อหนึ่งถ้าอังคารยอมพฤหัสบดีนำนะ เหมือนกับว่าตัวเองยอมที่จะคิดซะว่าเราเราเหมือนกับประสบการณ์น้อยลองพฤหัสบดีซึ่งว่ามีหลักการในชีวิตเนี่ยลองนำซิถ้าอย่างนี้ราบรื่นนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าอังคารบอกฉันก็อยากจะของฉันอย่างนี้
อืม
พฤหัสก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยใจกันหน่อยแต่ไม่รู้ไม่รู้ว่า
อืม
คู่อื่นจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวถ้าใครเจอปัญหาเดี๋ยวบอกทางแก้
ค่ะ อืม
อังคารกับศุกร์อันนี้เป็นคู่จิ้นคู่รักในฝันเลยนะ
อืม
ที่เขาว่ากันว่าอยู่ด้วยกันแล้วสนุกสนาน
อืม
เพราะอังคารศุกร์มีแง่มุมของความที่ว่าชอบความรื่นเริงบันเทิงใจพอๆกัน
ค่ะ
นะแล้วเวลาที่มีความรักนี่ก็จะมีความรู้สึกว่ามันรู้สึกมันดูดดื่มมากอะ
อืม
ระวังอย่างเดียวระวังรักมากเกลียดมาก <laughs> เวลาเวลา
<chuckles> รักมากเกลียดมาก
คือเวลาอังคารกับศุกร์เหมือนกับมีอะไรแล้วแล้วเคลียร์กันไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
จากคนที่รักกันมากนะจะพลิกนะพลิกกลับกลายเป็นคนที่ต้องห้ามหันกันรุนแรง
อ๋อ ค่ะ
นั้นคุยกันให้ดีส่วนอังคารกับเสาร์เนี่ยนะเรียกว่า
อืม
right here fighting นะเป็นคู่ที่ต่างคนต่างแรงอังคารแรงแบบแสดงออก
อืม อ๋อ
ไม่พอใจแสดงด้วยสายตานะแสดงด้วยคำพูดในเสาร์และเสาร์บอกจะพยายามเก็บนะถ้าไม่ถึงที่สุดนะเราจะไม่ระเบิดออกไปแต่ถ้าเกิดจังหวะที่เสาร์บอกว่าไม่ไหวแล้วระเบิดออกไปมันก็เกิดการปะทะรุนแรง
อืม พังเลย
เอออันนี้คือคือแบบความความน่าน่ากลัวของอังคารกับเสาร์
<chuckles> ค่ะ
ส่วนอังคารกับอาทิตย์นั้นน่ะแค่อังคารเนี่ยรู้ตัวว่าอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นคนที่จะต้องทำตามเขาเป๊ะๆนะแล้วอังคารลดความซุกซนลงก็จะพออยู่ได้นะอันนี้คือสำหรับอังคาร
ค่ะ
ส่วนพุธอ่า
อา วันพุธแล้วนะคะ
พุธเนี่ยนะในบรรดาเจ็ดวันอ่ะพุธเป็นคนที่มีลักษณะขัดแย้งตัวเองมากที่สุด
อืม
คือพุธเป็นคนที่พูดจาเจรจาดีนะแล้วเข้าได้กับทุกคนในมวลชนนะแต่พุธเนี่ยจะมีโลกส่วนตัวสูงพุธจะไม่เก่งเรื่องความสัมพันธ์ส่วนบุคคล คือคล้ายๆกับว่า ถ้าเกิดคุยกับคนขึ้นเวทีคุยกับคนนะจะเป็นกี่ร้อยคนก็ได้แต่ว่าพอพอจะต้องคุยกันสองต่อสองวันพุธจะรู้สึกเออมันไม่รู้วางตัวไม่ถูกคล้ายกับว่าธรรมชาติของพุธเนี่ยจะเป็นคนที่หวงแหนความความเป็นพื้นที่ส่วนตัวจนกลายเป็นความเคยชิน
อืมอืม ค่ะ
ถ้าพุธอยู่กับพุธเนี่ยนะข้อดีคืออะไรไหมนั่งอยู่ด้วยกันสองคนไม่ต้องพูดอะไรก็ได้แต่เข้าใจกัน <laughs> เพราะว่า
ก็คือมองหน้าคือเข้าใจกันเลยไม่ต้องพูด
คล้ายๆกับว่าพูดน้อย
อืม
แต่ความหมายกว้างเออถ้าถ้าพุธอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาจะเข้าใจกันเองเหมือนเขามีเซนส์อะไรบางอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ
พุธกับพฤหัสบดีมีข้อดีอย่างหนึ่งคือพฤหัสบดีข้อมูลเขาเยอะถ้าพฤหัสบดีอยู่กับพุธนะแล้วร่วมกันทำธุรกิจหนึ่งละชวนกันคุยหนึ่งละเอ๊ะมันก็จะลื่นไหลลื่นไหลไปกับเรื่องของเรื่องของประเด็นในการที่พูดคุยเพราะต่างคนต่างฉลาดคนละแง่มุม
อ๋อ ค่ะ
พุธเนี่ยฉลาดคิดฉลาดพูดพฤหัสเนี่ยเขาฉลาดในการที่จะมีหลักการนะดังนั้นพุธกับศุกร์อันนี้เป็นคู่ที่
ค่ะ
อาจารย์เขาพูดว่ามีโอกาสที่เป็นคู่ที่รวยที่สุดเลย
โอ
คือ้คู่รักพุธกับศุกร์เนี่ยนะมันเต็มไปด้วยทักษะของการเจรจาค้าขายจะเกิดอะไรขึ้นถ้าอย่างพุธเนี่ยพูดเก่งคิดเก่งนำเสนอเก่งศุกร์เนี่ยวางแผนนะโดยเฉพาะเรื่องธุรกิจเรื่องของการคือศุกร์หาเงินเก่ง
ค่ะ
คนพูดเก่งคนหาเงินเก่งมารวมกันนะก็รวยยิ่งแก่ยิ่งรวยคู่นี้นะเชียร์ค่อนข้างเชียร์นะ
อ๋อ
พุธนะ กับวันเสาร์เป็นคู่ที่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยนะ ต้องฝ่าฟันอุปสรรคแต่จะขายของอ่ะจะสำเร็จอ่ะ
อืม
ยิ่งใหญ่
ค่ะ
อันนี้นะถ้าเกิดเราขายของหนึ่งร้อยบาทอาจจะไม่ยากเท่าไหร่แต่ถ้าขายของสักสิบล้านเนี่ยพุธกับเสาร์ก็ขายได้
อ๋อ
คืออยู่คู่กันเนี่ย คู่นี้ไม่รู้เป็นไงนะถ้าทำธุรกิจที่มันใหญ่ๆเนี่ยทั้งทั้งความฉลาดคิดฉลาดพูดของพุธทั้งการกล้าลงทุนและมองการไกลของเสาร์อยู่รวมกันน่ะมันทำให้ไปได้ไกลถ้าใครคิดว่าอ่ะในอนาคตน่ะเราจะก้าวไปไกลอ่ะถ้าคนหนึ่งเป็นพุธคนหนึ่งเป็นเสาร์นะก้าวข้ามอุปสรรคเรื่องของทิฏฐิมานะอะไรเล็กๆน้อยๆได้นะชีวิตมีโอกาสรุ่งโรจน์
อืม อืม
นะส่วนพุธกับอาทิตย์นั้นน่ะเกิดมาเพื่อคุยกันแล้วนะจะตกลงเรื่องทุกอย่างได้อย่างง่ายดายมีพลังในการสื่อสารสูงมากนี่คือคร่าวๆของสามวันก่อนนะพวกเรา
ค่ะ อ่ะก็คือจันทร์อังคารพุธนะคะก็เจาะไปทีละวันเลยนะคะว่าวันจันทร์นี้ถึงวันอาทิตย์ว่าเหมาะกันในแบบไหนจะช่วยกันเสริมกันในทางไหนบ้างนะคะ อ่ะละค่ะช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นคร่าวๆแล้วกันเนาะอาจารย์สำหรับเกี่ยวกับคู่แท้นะคะจันทร์อังคารพุธแล้วก็ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะอาจารย์เดี๋ยวช่วงที่สองเราค่อยมาต่อที่พฤหัสศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะอาจารย์
กลับมาพบกัน
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ กลับมาในช่วงที่สองนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราค้างกันไว้นะคะอาจารย์
ใช่แล้วเราจะมาต่อกันนะถึงวันพฤหัสบดีพระสบดีเป็นคนที่มีหลักการมีหลักการไปซะทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของความรักเนี่ยเคยเห็นใครไหมเออในในตัวของฉันเองนะเรามีสเปคความรักทั้งหมดยี่สิบข้อหนึ่งสอง
ค่ะ อา
สามที่นั่นแหละพระสบดีเราจะต้องมีมาตรชี้วัดว่าต้องมีเกณฑ์ตัวเลขเต็มไปหมดเลยแต่ในทางปฏิบัติแล้วพระสบดีอ่ะเขาชอบคนฉลาดเขาชอบคนที่แบบว่า
ค่ะ อืม อ๋อ
เหมือนกับเวลาเขาเขามีข้อมูลเยอะใช่ไหม
ค่ะ
เวลาเขาคุยอะไรอ่ะเขาชอบคนที่เหมือนกับมีความรอบรู้ตามเขาทันจะจะกินใจเขามากทีนี้พระสบดีนะถ้าเกิดว่าเจอแต่ละวันเขาจะบริหารงี้ถ้าพระสบดีอยู่กับพระสบดีด้วยกันนะ
อืม
เหมือนเป็นตำราที่เดินคู่กันน่ะเวลาคุยอะไรก็จะเหมือนกับบางทีเขาเรียกรับสมองลองปัญญาเออรู้อันนี้ไหมือันนี้ไหมอันนี้ไหมใช่ไหมก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะแต่อาจารย์ว่าเหมาะสำหรับเป็นเพื่อนร่วมงานก็ดีทำธุรกิจหรือว่าเป็นเพื่อนสนิทกันนะก็ได้นะแต่ถ้าเป็นแฟนกันก็คงจะเป็นคนที่มองเรื่องของหลักการชีวิตไปด้วยกัน
อ ม ค่ะ
step ว่าจะซื้อบ้านซื้อรถเมื่อไหร่มีมีอนาคตดีกันแล้วกันพระสบดีกับศุกร์อันนี้ดี พระสบดีนะ เป็นคนที่อยู่ในหลักการแต่ศุกร์เนี่ยเป็นคนที่พยายามจะออกนอกกรอบจินตนาการดีความคิดสร้างสรรค์ดี
อ๋อ ค่ะ
นั้นถามว่าถ้าพระสบดีกับศุกร์เนี่ยจะอยู่ด้วยกันแล้วพยายามทำธุรกิจนะศุกร์เขาก็จะมีไอเดียในการที่จะลงทุนพระสบดีก็จะมีหลักที่ว่าเออแต่เราจะต้องมีการเขาเรียกว่าปลอดภัยไว้ก่อนนะด้วยการใช้หลักอันนี้พอมันประสานกันระหว่างหลักที่ถูกต้องกับความคิดสร้างสรรค์ที่ดีก็ไปได้ไกล
ค่ะ
นะระวังเรื่องพระสบดีมีทิฏฐิคือตัวเองรู้สึกว่าอันนี้ถูกแต่ศุกร์บอก
อ๋อ
เวลาทำอะไรเนี่ยเรื่องเหตุผลเอาไว้ก่อนเอาความพอใจนั้นศุกร์ศุกร์เขาก็จะเน้นความพอใจ
ค่ะ
นั้นก็ต้องปรับตรงนั้นพระสบดีกับเสาร์ เป็นคนที่เหมือนกับ เหนื่อยๆทั้งคู่นะเพราะพระราชบดีเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าเขาจะต้องยืนยันในหลักที่เขารู้มาว่าถูก
อืม
เสาเนี่ยยังไงไม่รู้แต่เสาบอกว่าสิ่งที่ฉันคิดและฉันเป็นน่ะฉันไม่ชอบเปลี่ยนสักเท่าไหร่อันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้หลักของพระสบดีนะถ้าหากว่าไม่ได้ตกลงกันกับเสาไว้เนิ่นๆนะที่เขาบอกอ้าวทำไมเราไม่ได้คุยกันไว้ก่อนนี่ว่าจะเป็นอย่างนี้มันเลยกลายว่าพระสบดีกับเสาหลายต่อหลายครั้งถ้าไม่ได้ตกลงอะไรกันมันจะเหมือนกับว่าลงรอยกันได้ยากนิดนึง
ค่ะ อืม เข้ากันยาก
ต้องตกลงตั้งแต่เบื้องต้นอ่าพระสบดีนะกับอาทิตย์อันนี้ตำราท่านว่าเขาเรียกเป็นคู่มิตรใหญ่ความหมายก็คือไม่ได้เป็นแค่มิตรนะแต่อาจจะจับมือกันสร้างความยิ่งใหญ่สำเร็จได้คนจะสร้างแบรนด์สมมติว่าคนสองคนนะมีความคิดว่าเราจะสร้างธุรกิจจะสร้างแบรนด์จะสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่ไปด้วยกันอ่ะถ้าเกิดคนหนึ่งพระสบดีคนหนึ่งอาทิตย์เนี่ยนะจะเป็นคู่ที่เป็นแนวหน้าของวงการได้
ค่ะ ค่ะ
นะนั้นเพราะว่าความเป็นวันอาทิตย์เนี่ยมุ่งมั่นกล้าที่จะนำพระสบดีมีหลักการชัดเจนเมื่อเมื่อจับมือรวมกันแล้วจะทำให้ทั้งธุรกิจแล้วก็ชีวิตไปได้สวย ต่อมา
อืม
วันศุกร์ได้ไหม วันศุกร์อ่าถ้าเกิดวันศุกร์อยู่กับวันศุกร์ด้วยกัน
วันศุกร์
คือเป็นคู่ที่อารมณ์ศิลปินทั้งคู่นะ
อ๋อ
เราอาจจะเคยเห็นคนที่เหมือนกับว่า เฮไหนเฮนั่นด้วยกันแล้วก็เป็นคู่มีรสนิยมแบบเรียกว่าเสมอเหมือน
ค่ะ
รู้ว่าไปกินไปเที่ยวไปซื้อของอะไรสนุกดีนะข้อดีของคนที่เกิดวันศุกร์ด้วยกันเนี่ยนะ
อ๋อ
คือสนุกสนานนะข้อเสียคือทำไมแต่ละคนไม่ค่อยยั้งกันเลยเวลาจะใช้เงินใช้ทองเนี่ยมันต้องมีสักคนดึงกันบ้างนะดังนั้นถ้าเกิดใครที่คู่วันศุกร์เนี่ยสนุกดีแต่ว่าก็ต้องก็ต้องไปเสริมศักยภาพของตนเองในการที่เป็นคนหาเงินเก่งเพราะคนวันศุกร์เนี่ย
ใช่ค่ะ สนุกดี อา
โดยสัญชาตญาณของคนที่ใช้เงินเก่งใช่ไหมก็จะเป็นคู่ที่หาเงินเก่งเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะแต่ว่าการหาเงินแบบวันศุกร์สนุกนะเราจะเห็นมาเต้นมาไล่อะไรพวกนี้แบบเอออย่างเงี้ยแหละสไตล์สไตล์วันศุกร์จะสนุกสนุกไปหาเงินไปศุกร์กับเสาร์คู่นี้ตำราท่านว่าไม้เบื่อไม้เมานะเพราะอะไรเพราะเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าศุกร์เนี่ยชอบที่จะสนุกสนาน
<chuckles> ค่ะ อา ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
แต่เสาร์บอกชอบทำงาน
อ๋อ
ชอบอยู่เฉยๆ ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะไปทำอะไรที่มันเหมือนกับว่า เปลี่ยนบรรยากาศมากนักนะเพราะฉะนั้นศุกร์ก็จะบอกงัดเสาร์ไปเถอะ
ค่ะ อืม
เสาร์ไปทำอะไรที่มันแบบนอกกรอบบ้างเสาร์บอกเราต้องรักษาหน้าที่มันก็จะเหมือนกับคนละบรรยากาศอ่ะดังนั้นอาจารย์แนะนำให้ตกลงกัน
ค่ะ
<laughs> ตกลงกันว่ามันต้องมีวันที่เราหยุดทำงานกันครับมันต้องมีวันที่เราใช้ชีวิตแบบสนุกสนานบ้างแล้วก็ช่วงที่ทำงานก็ต้องกลับมาโฟกัส
ตกลงกันก่อน อืม ค่ะ อา
ถ้าอย่างนี้อยู่ด้วยกันได้
ต้อง ต้องแบ่ง <chuckles>
ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าศุกร์กับอาทิตย์อันนี้เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยจะมีการตกลงกันได้แบบง่ายดายเช่น
อ๋อ
อาทิตย์ก็มีเหตุผลศุกร์เนี่ยก็มีเหตุผลแต่ว่าเหตุผลของศุกร์เนี่ยมันจะต้องเป็นเป็นไปด้วยความพึงพอใจกันเอออันนี้มันดีนะถ้าอันไหนดีเนี่ยแสดงว่าเป็นเหตุผลดีอาทิตย์ก็ฮะ
อืม อืม อืม
จริงด้วยเหรองงๆอ่ะได้ได้แต่ถ้าเกิดว่าตกลงกันได้เนี่ยนะ
ค่ะ
อาทิตย์กับศุกร์เนี่ยก็จะจับมือร่วมกันแล้วชีวิตมีความสุขได้ดี
อา
ถ้าเกิดศุกร์นะกับจันทร์ก็จะเป็นคู่ที่เก็บเงินเก็บทองได้ดีคู่นี้นะเราไปดูเลยถ้าเกิดว่าฝ่ายหนึ่งศุกร์ฝ่ายหนึ่งจันทร์เนี่ยคู่นี้ยิ่งแก่ยิ่งรวยเพราะว่า
อ๋อ
คนวันศุกร์เนี่ยด้วยความที่ตัวเองรู้ว่าบางทีอ่ะใช้เงินเก่งก็จะรู้จักที่จะเก็บเงินนะส่วนวันจันทร์เนี่ยหาเงินเก่งวันจันทร์นี่เก็บไม่ให้กระเด็นเลยนะแบบเวลาที่มีรายจ่ายรั่วไหลคนวันจันทร์เขาพยายามแบบประหยัดประหยัดประหยัดงั้นศุกร์หาเงินเก่งจันทร์เก็บเงินเก่งมันก็เลยกลายเป็นว่ายิ่งอยู่แล้วยิ่งรวย
อ๋อ ก็เหมือนช่วยกันเก็บก็เลยรวย
นะ ถูกต้อง ศุกร์กับอังคารเมื่อกี้พูดไปแล้วนะเป็นคู่จิ้นในฝันนะลองไปฟังดูส่วนศุกร์กับพุธนั่นคือรวยที่สุดอยู่ด้วยกันทำมาค้าขายดี
ค่ะ <chuckles> อืม
นะอันนี้คือเราจะเห็นว่าศุกร์กับพฤหัสก็เช่นเดียวกันก็เป็นศุกร์ที่เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วจะ
ค่ะ อืม
คิดเรื่องแผนธุรกิจชีวิตดี
ค่ะ
ต่อมาวันเสาร์ได้ไหม
วันเสาร์
เราจะเริ่มเราจะเริ่มรู้แล้ววันเสาร์เนี่ยกับวันเสาร์ด้วยกันเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วก็จะมุ่ง
อืม
นะทำงานอาจจะเป็นคู่ที่มีความรู้สึกว่าบางทีเราเห็นคน คนแบบมาคู่กันนะอยู่ด้วยกันเขาไม่พูดกันเลยทั้งวันนะแต่เขาเข้าใจกัน
ค่ะ
<laughs> คือวันเสาร์จะพูดน้อยทั้งคู่แต่ถ้าคนหนึ่งชวนพูดขึ้นมาก็จะทำให้บรรยากาศดีขึ้นนะถ้าเกิดว่าเสาร์กับอาทิตย์อยู่ด้วยกันแล้ว ตกลงหรือตัดสินใจเร็วอ่ะก็จะดีเพราะว่าเสาร์กับอาทิตย์เป็นคู่เขาเรียกคู่ธาตุไฟถ้าเกิดตกลงหรือตัดสินใจอะไรแบบรวดเร็วอ่ะจะทำให้คว้าโอกาสในชีวิตนะได้อย่างดี
อืม ค่ะ อืม
โอกาสของคู่นี้บางทีจับพลัดจับผลูรวยข้ามคืนเลยนะ
โอ้โฮ รวยข้ามคืนได้เลย
ใช่ใช่เสาร์กับจันทร์เมื่อกี้พูดไปแล้วระวังการฝืนใจกันเสาร์กับอังคาร คู่ปะทะเออเพราะฉะนั้น
<chuckles> แรงกับแรง
ลดราวาศอกอันนี้ต้องย้ำเตือนเป็นครั้งที่สองนะเสาร์กับอังคารเนี่ยเคยได้ยินคำว่าอะไรนะตายวันเสาร์เผาวันอังคาร <laughs> คือมันไม่ได้แรงขนาดหรอกแต่ว่าโบราณจะสื่อว่าทั้งวันเสาร์ทั้งวันอังคารอ่ะ
อ๋อ อืม
ที่เรียกว่าเป็นวันแรงอ่ะที่จริงก็คือคนที่เกิดในสองวันนั้นน่ะจะมีความแรงคนละแบบไงทวนคืออังคารแรงแบบแสดงออก
ค่ะ อา อืม
เสาร์จะแรงแบบพยายามเก็บกดเอาไว้ดังนั้นใครเป็นคู่เสาร์กับอังคารอยู่ด้วยกันได้พวกเราอยู่ด้วยกันได้ทุกคู่แหละแต่ว่าให้หมั่นที่ว่าจะผ่อนให้กันและกัน
อืม
นะส่วนเสาร์กับพุธเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าอยู่ด้วยกันแล้วขายของราคาแพงได้นะเสาร์กับพฤหัสบดี
ค่ะ
นะอยู่ด้วยกันแล้วจะต้องยอมเสาร์ยอมเปลี่ยนตัวเองบ้างพฤหัสก็พยายามที่ยืดหยุ่นกฎที่ชอบตั้งนะเอาไว้กับเสาร์ให้อยู่ด้วยกันแล้วมีความรู้สึกว่ามันราบรื่นนะส่วนเสาร์กับศุกร์ก็ลดราวาศอกเรื่องของการที่จะมีอะไรนะมีกิจกรรมที่มันต่างกันศุกร์แบบอยากสนุกสนานเสาร์บอกเดี๋ยวขอทำงานถ้าตกลงกันได้นะทุกคู่อยู่ด้วยกันได้หมดเลยน้องขวัญนะและต่อมาคือวันอาทิตย์
อืม ค่ะ อา ค่ะ วันอาทิตย์นะคะ วันสุดท้าย
อาทิตย์เนี่ยนะถ้าอาทิตย์อยู่กับอาทิตย์ด้วยกันอ่ะเป็นคู่ที่ถ้าว่าตามตรงเนี่ยจะยิ่งใหญ่ที่สุดก็ว่าได้
โอ้
แต่ว่าเครียดที่สุดก็เหมือนกันนะเพราะอะไรเรานึกภาพคนสองคนนะที่มีอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
แล้วก็จะต้องเป๊ะมากสมบูรณ์แบบมากคือทำการทำงานน่ะไม่ค่อยจะพักผ่อน
อืม อ๋อ
อ่าเคยไหมเจอกันเหมือนกับจะนัดกันนะกินข้าวบรรยากาศดีๆเจอกันก็คุยเรื่องงานคุยไปคุยมา
แต่ก็ไม่ได้ อืม
ทำไมเราถึงปวดหัวจังเลยคือคือคล้ายๆกับว่าถ้าอาทิตย์อยู่ด้วยกันน่ะก็จะมีแต่เรื่องเรื่องงานเรื่องเงิน
<chuckles> อืม อ๋อมีแต่เรื่องงาน
เพราะว่าชีวิตของทั้งคู่เนี่ย
อืม
มีความเขาเรียกนะยิ่งใหญ่หรือความก้าวหน้าเป็นหลักไงดังนั้นพออยู่ด้วยกันเนี่ยก็ต้องเหมือนกับว่าเตือนกันว่า
ค่ะ อืม
เราผ่อนคลายบ้างส่วนอาทิตย์กับจันทร์ก็บอกไปแล้วว่าถ้าเกิดอาทิตย์ทำตัวผู้นำที่ดีนะก็จะเป็นคู่ที่เหมือนกับว่าสมัครสมานสามัคคีกันดีนะจันทร์ก็เป็นผู้ตามที่ดีได้คือไม่ยากสำหรับคนวันจันทร์
อืม อืม อืม
อาทิตย์กับอังคาร
ค่ะ
ต่างคนเนี่ยก็ต่างมีความแรงคนละแบบเพราะอาทิตย์เป็นธาตุไฟอังคารเป็นธาตุลม เคยเห็นลมกับไฟมันเจอมันมันจะกระพือเนาะไฟมันจะแรงนะนั้นอาทิตย์เนี่ยลดราวาศอกให้อิสระอังคารเขาหน่อยส่วนอังคารก็ให้รู้ว่าอาทิตย์เนี่ยอย่าไปหยามเขา
กระพือ อืม
อย่าไปเหมือนกับท้าทายเขานะเพราะฉะนั้น
อ่า
ถ้าถ้ารู้ใจกันอย่างนี้ก็อยู่ด้วยกันได้
ค่ะ อ่า
นะส่วนอาทิตย์กับพุธเนี่ยเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยจะพูดจะจาจะจะจาตกลงอะไรก็มีคนที่อยากมาร่วมด้วยช่วยกันนั้นคู่นี้อนาคตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปได้ไกลโดยเฉพาะในเรื่องของการเจรจาค้าขายการทำธุรกิจอาทิตย์กับพฤหัสพูดไปแล้วว่าเป็นคู่ที่ยิ่งใหญ่เวลาทำอะไรแล้วอนาคตจะสามารถที่จะเป็นครอบครัวที่มั่นคงส่วนอาทิตย์กับศุกร์จะเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วนะการลงทุนจะโดดเด่น
อืม อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ยิ่งทำงานอยู่ในสายที่มันจะต้องเอาเงินลงทุนเข้าไปแล้วได้ดอกผลมานะอาทิตย์กับศุกร์จะเด่นมากอาทิตย์กับเสาร์ถ้าอยู่ด้วยกันจะเป็นคู่ที่เมื่อตัดสินใจร่วมมือกันแล้วแล้วตกลงใจอย่างรวดเร็วนะก็จะทำให้ชีวิตไปได้รวดเร็วถ้าเราสังเกตนะ
อืม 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 ค่ะ
ใครที่เกิดอาทิตย์คนหนึ่งและเสาร์คนหนึ่งอ่ะสมมติแต่งงานกันได้อยู่ด้วยกันอยู่กินกันแล้วแต่แต่งไม่แต่งถ้าเกิดในรุ่นราวคราวเดียวกันที่เริ่มชีวิตด้วยกันอ่ะคู่อาทิตย์กับเสาร์จะไปได้เร็วมากกว่าคู่อื่นๆนี่คือสรุปจบทั้งเจ็ดวัน
อืม สรุปจบทั้งเจ็ดวันนะคะก็คืออาจจะแตกต่างกันไปใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็ลองเอ่อปรับเนาะปรับใช้กันดูนะคะว่าอีกคนนึงอาจจะต้องอ่อนลงหรือว่าอีกคนนึงอาจจะต้องรับฟังมากขึ้น
ใช่แล้วก็ที่สำคัญก็คือบางคนบอกมันอยากจะเจาะลึกเข้าไปเลยอาจารย์
ก็ปรับไป อืม
ในเบรกสามเนี่ยอาจารย์จะเจาะลึกให้ว่า
ค่ะ อืม
ตัวเราเกิดวันอะไรแล้วคนรักเราเกิดวันอะไรเนี่ยถามมาแล้วอาจารย์จะบอกวิธีบริหารให้รวมถึงนะเพื่อนพี่น้องบางทีแบบเป็นคุณแม่คุณลูกคุณพ่อคุณลูกอ่ะถ้าอยู่ด้วยกันแล้วจะปรับยังไงอาจารย์จะแจ้งให้
อ่า ค่ะ อืม อ่าก็เรียกว่าเป็นวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะสำหรับดวงคู่ส่วนช่วงสุดท้ายเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะเปิดสายโฟนอินเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคู่เหมือนกันก็คือสามารถถามได้เลย
อยากรู้นี่เต็มที่เลยนะ
ว่า <laughs> อยากรู้ก็คือเต็มที่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะรอเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยเขาจะ แนะนำเนาะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่หรือว่าคู่รักของเราแล้วถ้าใครที่ยังไม่มีคู่ล่ะคะอาจารย์
อืม อ่าเดี๋ยวจะบอกให้ว่าจังหวะเมื่อไหร่จะเจอ
อ่า
เออ
โอเคค่ะก็เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงสุดท้ายค่ะ